พอรักแล้วช้ำรักมันทำลาย ทำลายจิตใจ ให้เราเป็นบ้า คืนรักแล้วเสีย เสียทั้งน้ำตา ที่เราไม่เคยเสียให้ใคร เก็บความรักที่พ่ายแพ้เพราะคนคนหนึ่ง ทิ้งความเจ็บช้ำที่เกาะกินในใจ ทิ้งลงแม่น้ำแล้วลืมทุกอย่าง นั่งมองดูความรักลอยไป ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเลให้หายไป ให้มันอย่าคืนย้อนมา ทิ้งไป เพราะรักนั้นทำให้เราต้องเสียใจ ให้ลอยไปไกล ให้ไปไกลๆไม่มีอะไรต้องเหลือทิ้งแล้วทุกอย่าง รู้แล้วครั้งนี้ รักคือตัวการ ทำคนเบิกบานให้กลายเป็นเศร้า ถึงรักแล้วหลง ให้มันมอเมา ก็โดนมันแผดเผาเจียนตาย เก็บความรักที่พ่ายแพ้เพราะคนคนหนึ่ง ทิ้งความเจ็บช้ำที่เกาะกินในใจ ทิ้งลงแม่น้ำแล้วลืมทุกอย่าง นั่งมองดูความรักลอยไป ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเลให้หาย ไป ให้มันอย่าคืนย้อนมา ทิ้ง ไป เพราะรักนั้นทำให้เราต้องเสียใจ ให้ลอยไปไกลให้ไปไกลๆไม่มีอะไรให้เหลือ ทิ้งแล้วทุกอย่าง ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเล ให้หายไป ให้มันอย่าคืนย้อนมา ราดทิ้ง ไป เพราะมันนั้นทำให้เราทองเสีย ไง ราดไปไกลๆให้ไปไกลๆไม่มีอะไร ให้เหลืองราดทิ้งให้หมด เฮียอะไรกูเนี่ย ถ้าวันไหนไม่ได้ ไม่ถ้าถ่ายแล้วไม่ได้ร้องเพลงผมถ่ายไม่ออกบอกเลย กินข้าวอยู่กดผ่านเลยให้ไวให้ไว